โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ผมก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมากเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดองของอยู่นะครับ วันนี้ก็ใกล้จะ สิ้นเดือนแล้วเราก็มา เปิดของที่เราดองไว้กันเลยนะครับ เริ่มจาก ที่สถานี supply นะครับ ก็จะมี ตัว rate drop เจ้าตัววัสดุวิจัยของซอมบี้แมนนะครับ มาดูว่ามันจะ drop อัตราเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มจาก กดฟรีไปก่อนนะครับ แล้วก็กดดีไป เริ่มเลยครับ รอบแรกไม่มีนะครับ แล้วก็จะลองสลับดูว่ามัน จะเป็นเพราะดวงผมหรือเปล่า รอบที่สองก็ยังไม่ออกนะ รอบสามยังไม่ออก มัน drop อัตรา rate จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามรอบแล้ว ขอมาสุ่มเป็นเสบียงรูนก่อนนะ โอเคได้มาเป็น ของ รูนคมแฝกสีทองนะครับ ต่อไปก็เป็นสีม่วงรัวๆเลยครับ ได้มาเป็น มาครับ ไปกันต่อครับ วันนี้จะได้ของดีไหมนะครับ จะได้ โอ้โห ทำไมของผมไม่ออกเลย ผมเกลือมากเลยนะ อันนี้ก็ไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาครับ เริ่มรอบที่สาม เปิดไปรอบแรก ยังไม่ได้นะครับ รอบที่สอง ก็ยังไม่ออกครับ รอบที่สามก็ยังไม่ออกอีก นี่ผมสุ่มมาเกือบจะห้าสิบครั้ง ได้โซของจีนอตมาหนึ่งอันนะครับ ก็ยังไม่ออกครับ โอ้อันนี้รอบนี้ได้สามอันเลยนะครับ ก็ถือว่ายังไม่คุ้มนะครับที่เสียไป รู้สึกว่ามันจะเริ่มมาแล้ว โอ้โห ความเกลือเริ่มมาแล้ว ผมไม่ได้สุ่มของนานขอของดีๆหน่อยนะครับ ต่อไปเลยครับ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือยังไม่ออก เหลือยี่สิบใบ ผมเพิ่งได้ไปไม่เท่าไหร่เองนะ ได้ของหน้ากากหวาน ตอนนี้ยังไม่ได้ของซอมบี้แมนเลยนะครับ โอ้โห ได้ซอมบี้แมนปิดท้ายอันเดียว ปีกูดครับ โคตรจะเกลือเลยตอนนี้ผม จบไปอีกหกรอบ ก็ยังไม่ได้นะ เปิดมาก็เกลือแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปก็เป็นของที่ผมดองไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็มาเริ่มจากของที่เกลือก่อนนะครับ ก็จะเป็นตราบีนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดบัฟสีม่วง เป็นการ์ดบัฟซีนะครับ ล้างเกลือไปให้หมดก่อนนะครับ เป็นการ์ดบัฟระดับ S นะ แล้วก็อุปกรณ์สีม่วงจะเป็นนักดาบนะครับ เป็น damage ขีแล้วก็อันนี้ที่ผมสะสมไว้นะครับ มาดูว่าจะได้เศษ ได้เศษฮีโร่มาสองชิ้นนะ แล้วก็เศษปีศาจอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ครับ ต่อ ต่อไปเลย ได้เป็นเศษฮีโร่อีกสามชิ้นกับเศษปีศาจอีกสามชิ้นนะครับ แล้วก็มาเปิดอันนี้ สุ่มอะไรไปก่อนนะ ก็เปิดอันนี้ด้วย เป็นการไล่ดวงไปก่อนนะ ไปอันนี้ครับ โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้ว ก็มาประสานให้หมดก่อนนะครับ มาครับ เริ่มด้วย เป็นอุปกรณ์สีส้มนะครับ ชิ้นแรก เป็นหมวกมือปืนนะครับ มาดูออฟกันนะครับ เอ้ย เป็น เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกว่าชิ้นนี้ผมจะได้บ่อยมากเลย ไปชิ้นที่สองครับ ขอเป็นชิ้นนี้ครับ ได้มาเป็นหมวกมาเฟียนะครับ ออฟเป็นโจมตีและข้างล่างเป็นป้องกันนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดี ชิ้นที่สามครับ ได้มาเป็นรองเท้าอัศวินนะครับ มาดูออฟกันนะ ได้มาเป็นโจมตีกับผลต้านทานนะครับ ถ้าเกิดเป็นแม่นยำจะดีมากเลย ต่อไปก็เป็นการตีการ์ดบัฟนะครับ เป็นการ์ดบัฟระดับมังกรนะครับ เป็นป้องกันนะครับ <laughs> เกลือครับ อันต่อไปครับ เป็นการ์ดบัฟอุปกรณ์นะครับ ก็เป็นโจมตี ก็น่าจะเอาไว้ให้โซนิกร่างสองนะครับ ยังหลายเดือนมาก อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ที่ผมเปิดมาไม่ได้ใช้หมดเลยนะ ต่อไปมาลองสุ่ม รู้สึกว่ามันจะมี rate drop แต่ผมไม่อยากสุ่มเลย ผมว่ามันต้องเกลือแน่ rate drop ราชาทะเลลึกนะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ใบ ผมว่าผมน่าจะไม่สุ่มนะ ผมไปสุ่มการ์ดสีเหลืองดีกว่า เริ่มมาก็ได้เป็น เริ่มแข่งขัน
早く試合したい。
อ๋อได้ลินลินนะ ได้เบิ้ลนะครับ เป็นโจซีนะครับ
私は過去最高傑作。
อยากได้ เอส อาร์ มากกว่านะครับ เอารอบนี้ก็ปิดด้วย หน้ากากหวานนะครับ
今日は歌手として新曲の
รู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะเกลือนะ ต่อไปมีอะไรอีกไหมที่ผมจะทำได้ อ่า ตอนนี้เราก็มาอัปเดตอันดับพลังของผมกันก่อนนะครับ นี่ก็คืออันดับพลังของผมตอนสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็จะอยู่อันดับที่ห้าของเซิร์ฟ พลังอยู่ที่ประมาณ สิบหกล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็ส่วนผ่านด่านก็อยู่ที่อันดับสามนะครับ ตัวละครสุดเก่งก็จะเป็นยุงแดงนะครับ อยู่อันดับสิบ แล้วก็กิลก็จะเป็นกิลอันดับสองครับ ส่วน ส่วนทัศร่างสองผมตอนนี้ก็ปั้นได้
もう一回
ถือว่าสุดในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
したらどうかしら。
ตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ดาวม่วง แล้วก็พยายามตอนนี้ก็พยายามปั้นขึ้นห้าดาวม่วง ห้าดาวเหลืองครับ แล้วก็ การบัฟ ตรง แผ่นทักษะก็เปิดครบหกช่องแล้ว พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็เลือดอยู่ที่ประมาณสองล้าน ส่วนความเร็วอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แล้วผมจะ มาเพิ่มความเร็วอีกนิดหน่อยนะครับ ก็รู้สึกว่าผมจะตีบวกตรงนี้ได้พอดีเลย ตรงนี้ครับมันจะเพิ่มความเร็วอีกประมาณสามสิบเก้าหน่วย มาลองตีดูว่ามันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ เพิ่มมาอีกหมื่นสามนะ ก็เพิ่มพลังไป มาดูครับว่าของผมความเร็วจะได้เท่าไหร่ตอนนี้
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ขึ้นมาประมาณ สิบ เจ็ดหรือเปล่าประมาณเจ็ดนะครับ หกเจ็ดแถวนี้นะ
聞こえなかったの？
ういいって言ってるでしょ。
ส่วนของก็จะเป็นคละนะครับ และจะเน้นแบบ เอช พี ซะมากกว่า ส่วนการ์ด buff ก็ผมเพิ่งตีได้ speed สองช่องไม่นานนี้นะครับ แล้วก็การ์ด buff ตรงนี้ก็จะเป็นอัตรา damage หนึ่งช่องกับโจมตีสามช่องนะ แล้วก็การ์ด buff พลังก็จะเป็นผลแม่นยำสองช่องนะครับ แล้วก็จะมาป้องกันสองอัน ปิดด้วยโจมตีหนึ่งช่อง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทัดผมตอนนี้ก็ผมว่า
C 級から出直したらどうかしら。
ผมน่าจะปั้นได้สุดกว่านี้นะ ตอนนี้พลังก็ยังไม่แซงยุงแดงเลยนะครับ
から出直したらどうかしら。
ก็จะปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าปูบอมจะเข้านะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆผมก็
怪人
ไม่ได้ปั้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนรูนทักษะก็ใส่เกือบหมด ยกเว้นตรงนี้ที่ไม่ได้ใส่ช่องสาม อันนี้ก็เปิดสองช่อง ส่วนอื่นๆก็มันจะมีระบบตรงนี้นะครับ ตรง Market นะครับ ระบบ Market ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถให้เราสามารถ reset ฟรีได้เลยนะครับ เมื่อเวลาครบตามด้านล่างตรงนี้ มันจะไม่รีให้เราเลยนะครับ มันจะให้เรากดรีเองเลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับ ก็จะมาลองรีกันว่าจะได้การ์ดอุปกรณ์สีส้มหรือเปล่า รอบแรกก็ไม่ได้นะครับ รอบที่สองไม่ได้ เดี๋ยวผมจะรีไปอีกเจ็ดใบนะครับ รอบที่สามได้มาเป็นรองเท้าลำลองนะครับ แต่ผมจะไม่ซื้อนะ เพราะมันต้องใช้เก้าร้อยเพชร ผมจะข้ามไป ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ฟ้าหมดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ ในอีกสองรอบครับ รอบสุดท้ายครับ อือหือ เกลือครับ รู้สึกว่าผมคลิปนี้ผมเกลือสุดๆเลยนะ นึกว่ามันจะส่งท้ายเดือนสิงหาซะหน่อย คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมสุ่มของได้เกลือมาก มาดูครับว่าเราจะสามารถอัพพลังได้อีกนิดหน่อยหรือเปล่า ก็ตรงนี้ก็อัพไปครับ อันนี้ผมว่าผมสุ่มได้เกลือสุดๆเลย เกลือตรงสถานี supply นะ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ โอเค รู้สึกว่าจะอัพอันไหนเพิ่มไม่ได้เลย แล้วก็ แล้วก็มีอะไรอีกไหมตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ส่วนอันนี้ผมก็จะเก็บไว้ให้อุปกรณ์สามดาวของท็อปร่างสองนะ ที่เหลือก็ อันนี้เลือกสุ่ม ส่วนอันนี้ผมจะเก็บไว้ แลกของแทงท็อปนะครับ ยังอีกไม่มากก็จะแลก เสื้อกล้ามแทงท็อปได้อีกตัวหนึ่งแล้ว นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ